ใครสามารถเบิกค่า OT ได้บ้าง ก่อนทำ OT ต้องขออนุมัติจากใครและทำอย่างไร การเบิกค่า OT เบิกได้วันละกี่ชั่วโมง เบิกได้สูงสุดวันละเท่าไหร่ หากปฏิบัติงานเพียงคนเดียวใครจะเป็นผู้รับรอง การขอทำ OT สามารถขอยาวทั้งปีงบประมาณได้หรือไม่ โอ้ยงานเยอะเหลือเกินเลยเนี่ย 4:40แล้ว ขอทำโอได้ไหมเนี่ย พี่ผมขอทำโอได้ไหมครับ
ได้ ขอทำได้
ผู้ที่มีสิทธิ์เบิกเงินค่าตอบแทนการปฏิบัติงานนอกเวลา ได้แก่ ข้าราชการ ลูกจ้างประจำ พนักงานราชการ และลูกจ้างชั่วคราวที่จ้างจากเงินงบประมาณ หมวดงบประมาณบุคคล ที่ผู้ปฏิบัติงานจะปฏิบัติงานนอกเวลาจะต้องได้รับการอนุมัติจากหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าของงบประมาณ หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายก่อน โดยพิจารณาเฉพาะช่วงเวลาที่จำเป็นที่จะต้องอยู่ปฏิบัติงานนอกเวลาในครั้งนั้นๆค่ะ และในกรณีที่มีราชการจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องปฏิบัติงานนอกเวลาโดยไม่ได้รับการอนุมัติก่อน ให้ผู้ปฏิบัติงานดำเนินการขออนุมัติจากผู้ที่มีอำนาจโดยไม่ชักช้า และให้แจ้งเหตุความจำเป็นที่ไม่อาจขออนุมัติก่อนได้ค่ะ อัตราการเบิกจ่ายเงินตอบแทนการปฏิบัติงานนอกเวลาราชการมีดังนี้ค่ะ นอกเวลาราชการในวันทำการ จะได้ชั่วโมงละ 50 บาท ไม่เกินวันละ 4 ชั่วโมงต่อวัน หรือไม่เกิน 200 บาทต่อวันค่ะ นอกเวลาราชการในวันหยุดราชการจะได้ชั่วโมงละ 60 บาท ไม่เกิน 7 ชั่วโมงต่อวัน หรือไม่เกิน 420 บาทต่อวันค่ะ กรณีพิเศษหรือเร่งด่วนไม่ใช่งานประจำของข้าราชการผู้นั้น จะได้ชั่วโมงละ 60 บาท ไม่เกินครั้งละ 7 ชั่วโมง หรือไม่เกินครั้งละ 420 บาทต่อครั้งค่ะ มีการปฏิบัติงานนอกเวลาราชการหลายช่วงเวลาในวันเดียวกัน สามารถนับรวมกันเพื่อเบิกค่าตอบแทนได้ค่ะ หากการปฏิบัติงานนอกเวลาราชการที่ได้รับค่าตอบแทนอื่นจากการทำงานนอกเวลาให้เบิกได้ทางเดียวค่ะ จะเป็นผู้รับรองการปฏิบัติงานนอกเวลาราชการ และต้องทำอย่างไร ในกรณีที่มีผู้ปฏิบัติงานร่วมกันหลายคน ให้ผู้ปฏิบัติงานคนใดคนหนึ่งเป็นผู้รับรองค่ะ และหากปฏิบัติเพียงคนเดียว ให้ผู้ปฏิบัติงานนั้นเป็นผู้รับรองตนเองค่ะ และให้ผู้ปฏิบัติงานรายงานผลการปฏิบัติงานนอกเวลาราชการต่อหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าของงบประมาณ หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายภายใน 15 วัน ตั้งแต่วันเสร็จสิ้นการปฏิบัติงานนั้นค่ะ ข้อระมัดระวังในการเบิกเงินตอบแทนการปฏิบัติงานนอกเวลา การอนุมัติต้องระบุรายชื่อผู้ปฏิบัติงานนอกเวลาราชการ เหตุผล ความจำเป็น วัน เวลาที่ปฏิบัติงานนอกเวลาราชการให้ครบถ้วน การลงเวลาปฏิบัติงานนอกเวลาราชการ แยกจากเวลาทำงานปกติ และลงลายมือชื่อผู้รับรองการปฏิบัติงานทุกวัน การได้รับการอนุมัติเดินทางไปราชการในวันนั้น ไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าตอบแทน เว้นแต่ได้รับอนุมัติให้ปฏิบัติงานนอกเวลาก่อนเดินทาง ห้ามเบิกซ้ำกับค่าตอบแทนอื่น การปฏิบัติงานนอกเวลาราชการไม่เต็มชั่วโมง และการอยู่เวรรักษาการ ไม่สามารถเบิกค่าตอบแทนการปฏิบัติงานนอกเวลาได้ การขออนุมัติการปฏิบัติงานนอกเวลาราชการ ต้องขออนุมัติทุกเดือนหรือไม่ หรือต้องขออนุมัติยาวทั้งปีงบประมาณ และใครเป็นผู้ควบคุมงาน การขออนุมัติปฏิบัติงานนอกเวลาราชการ ให้ทำการขออนุมัติในเดือนที่ต้องปฏิบัติงานนอกเวลาราชการ กรณีมีผู้ปฏิบัติงานร่วมกันหลายคน ให้คนใดคนหนึ่งเป็นผู้ควบคุมงาน ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการปฏิบัติงานนอกเวลาราชการ พ.ศ. 2550 ตามข้อที่ 9 ทั้งนี้หากต้องของบประมาณสำหรับการปฏิบัติงานนอกเวลาราชการทั้งปี สามารถทำหนังสือขออนุมัติการปฏิบัติงานนอกเวลาราชการทั้งปีได้ค่ะ